จริงๆเลข8อะค่ะตามศาสตร์ตัวเลขเลยนะเป็นตัวเลขแห่งความลุ่มหลงเล่ห์เหลี่ยม ราหูเงาหรือว่าความงมงายอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะโมโหเพราะว่าราหูหรือเงาอะค่ะราหูคุณก็รู้อยู่แล้วเนาะนะคะเป็นเลขแห่งอารมณ์อย่างเงี้ยค่ะแต่ฝรั่งอะค่ะเขาก็จะตีว่าเป็น infinity คุณมักมี sense ที่แม่นมากๆคุณมักแบบ รู้ว่าใครคิดดีคิดไม่ดีกับคุณนะคะคุณจะรู้ได้ด้วยตัวเองมันจะมี sense มาบอกราหูราหูคือเงานะคะเงาก็คือเหมือนเราแล้วมีเงาตามตัวค่ะก็จะมีเหมือนพรายกระซิบมีเงากระซิบมีสิ่งที่มาบอกคุณล่วงหน้าว่าเฮ้ยตรงนี้อย่าไปนะเฮ้ยอย่าเพิ่งออกจากบ้านนะหรืออะไรแบบนี้ค่ะจะเป็นเซนส์ประมาณนี้นะคะคนแล้วเขาเป็นคนที่มีบุญมาเกิดนะคะบางคนก็มองว่าโอ้โหชีวิตทั้งชีวิตโคตรลำบากเลยนี่เหรือบุญให้ไปมองดีๆฟังนะคะให้ไปมองดีๆคำว่ามีบุญมาเกิดคือเราก็ต้องเบิกบุญให้เป็นคนหมายเลข8เพราะเรามีเงาบังอยู่ เหมือนเรามีบุญแต่บุญนะคะไม่สามารถออกมาใช้ได้เพราะมีเงาอีกอย่างหนึ่งบังอยู่เพราะฉะนั้นคนหมายเลข8คุณนะคะจะต้องรู้วิธีการเบิกบุญมาใช้นะคะคุณต้องรู้วิธีการสร้างบุญเบิกบุญตัวเองเพราะว่าจริงๆแล้วคนหมายเลข8อะค่ะเกิดมาชีวิตไม่ได้ราบเรียบนะคะชีวิตจะเจออุปสรรคชัดเจนมากๆพลิกผันแบบ ทุบเหมือน พลิกชีวิตพลิกแบบหลายตลบอะค่ะ อยู่ๆตกงานหรือว่าอะไรก็ตามอะค่ะประมาณนี้ค่ะที่แบบพลิกผันสุดๆอะค่ะแต่ฟังนะคุณรู้วันนี้ดีเพราะว่าครูไม่ได้ไปทายอดีตของคุณแล้วนะครูกำลังจะให้แค่คุณรู้ว่าครูพูดถูกไหมสิ่งที่คุณเคยเจอมาให้คุณนะคะเบิกบุญของคุณให้เป็นการเบิกบุญไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยากอะไรเลยค่ะเราอ่ะมีบุญมาเกิดอยู่แล้วเราถึงมีชีวิตได้ถึงวันนี้ไม่ใช่ว่าสิ่งที่เราเจอค่ะมันไม่ซ่อนสิ่งดีเอาไว้นะแต่เราอาจจะไม่ได้มองเห็นนะคะนี่แหละค่ะครูถึงบอกว่าบางทีอ่ะเรามองไม่เห็นสิ่งที่มันดีซ่อนอยู่เฉยๆทีนี้วันนี้เราจะทำยังไงล่ะไอ้คนที่มีเลข8ให้เบิกบุญวิธีการเบิกบุญอย่างที่ครูบอกค่ะใครที่เป็นคนพุทธก็ให้สวดมนต์นั่งสมาธินิดหน่อยหรือไม่ก็คือฝึกนิดๆหน่อยๆอะค่ะเอาเงินใส่มือแล้วหยอดกระปุกเพื่อนำเงินนะคะครบปีหนึ่งก็เอาเงินไปทำบุญหรือเอาเงินไปไถ่ชีวิตโคกระบือคือการทำบุญนะคะเราก็ต้องเลือกด้วยนะคะว่าเราจะทำบุญที่วัดแบบไหนวัดปฏิบัติไหมวัดเอาไปสร้างอะไรเราก็ต้องมีเหตุและผลไม่ใช่ว่าทำบุญสุ่มสี่สุ่มห้าเนาะเพราะฉะนั้นการทำบุญก็คือการต้องใช้ความคิดใช้สติปัญญาเนาะเราไม่จำเป็นต้องทำบุญที่วัดเฉยๆก็ได้เราไปสามารถไปทำบุญกับพ่อกับแม่กับคนยากจนคนด้อยกว่าเราคนพิการอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือถ้าเกิดเงินไม่มีโอ้ยครูเน้นทำบุญทุกวันนี้จะกินก็ไม่มีอยู่แล้วครูถึงเน้นว่าสวดมนต์นั่งสมาธิคือดีสุดนะคะดีพูดดีทำดีฟังธรรมะฟังสิ่งดีๆฟังพระเทศน์นี่คือดีสุดแล้วค่ะไม่ต้องจ่ายเงินนะคะ